สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปตลาดมา ซื้อของเข้าบ้าน ซื้อของเข้าบ้านอีกแล้วค่ะ สิพามาเบิ่งว่าได้หยัง อันนี้เบิดประมาณพันหนึ่ง พันหนึ่งหรือพันเอ็ด เบิดประมาณนี้ มาเบิ่งกันค่ะว่าได้หยัง อันนี้หมูค่ะ หมูสามโลสามร้อยพี่น้อง แต่ว่ามีหมูหมูบดถุงหนึ่ง หมูบดแปดสิบบาท หมูสามโลสามร้อยพี่น้อง หมูเนื้อสันเนื้อเนื้อสันเนื้อขาเนื้อนี่ อันโลละร้อยสิบบาท หมูถูกปานนั้นบ่ มันถ้าซื้อนำร้านซื้อนำตลาดนัดก็ยังแพงอยู่ เงือดหลายเนื้องามงาม เนื้อหมูค่ะสามร้อยสามกิโล ไปพ้อไปพ้อของถูกมื้อนี้ยามซื้อซื้อนำตลาดนัดละแพงคัก ซื้อนำตลาดนัด ได้แบบหลายค่ะมื้อนี้มื้อนี้เน้นอาหารเลย ได้หมูยอ สิมาเฮ็ดยำหมูยอ สี่เส้นค่ะ หมูยอสี่เส้นแบบจุกจุก หมูยอทำเอง บ่แพงเด้อค่ะเส้นละ เส้นละเท่าใดวะ ยี่สิบห้าบาทอืมแบบถูกหมูยอเฮ็ด มาแกงพะแนงแล้วก็เฮ็ดต้มก๋วยจั๊บ ส่วนอันนี้เป็นไก่ ส่วนของไก่ อันนี้ไก่ เนื้อไก่หั่นชิ้นที่หั่นมาแล้วขี้คร้านเฮ็ดเนาะ อันนี้เป็นน่องไก่สะโพกใหญ่ เอาไว้ถ้าอบ ค่ะ อันนี้กึ๋นไก่มี มีกึ๋นไก่มีไก่บดค่ะเอาไว้ถ้าผัดกะเพรา อืม อันนี้คืออาหารหลักของเรือนข้อยนี่ต้องซื้อเลยคือไก่บดกับกึ๋นไก่ เพราะว่าเอาไว้ถ้าผัดกะเพรา อยากนำเสนอแรงหมู่เจ้า ผักพาย กินกับตำบักหุ่งกับซั่วข้าวปุ้นซาวบาท ผักพายซาวบาท ละ สามกำแนวนี่สามกำแบบกำงะงะจั่งซี้ กำหนึ่งบ่หุ้ม สามกำยี่สิบบาทมึงติ ใหญ่ส่ำใด อันนี้สองกำ อันนี้กำที่สาม สามกำยี่สิบบาทพู้นน่ะ ยี่สิบบาทนี่ สิได้ซุปผักพายกินหลายหลายปานนี้ ซื้อข้าวหมูแดงมาให้ลูกชายย้านบ่ทันโรงเรียน ข้าวหมูแดงแซ่บแซ่บ ซื้อมาให้ลูกชายย้านลูกชายบ่ทันโรงเรียนค่ะ พู้นได้ขนมมาอีกแล้ว ได้ขนมมาอีกแล้วค่ะ ลูกสาวว่าสิมามื้อนี้หรือมื้ออื่นสิทันขนมบ่น้อน้องสิกินเบิดก่อน มื้อนี้บ่หลายปานใดบ่หลายปานงวดก่อน เพราะว่ากินบ่ทันซื้อมาหลายหลาย แล้วก็ได้อุปกรณ์มาผัดกะเพรา หอม หอมหยังก็เพิ่นเอิ้นหอมม่วงบ่หอมแขก หอมแขกใหญ่ หอมหัวใหญ่ สีม่วง เบื่อสีขาวแล้ว กินสีม่วงลองเบิ่ง แครอท แครอทสงสัยแครอทจะถูกลงเนาะ ซาวบาท ซาวบาทได้สี่หัว แต่กี้ซาวบาทได้สามหัวค่ะ ตัวนี้ได้สี่หัว พริกไทย พริกไทยอ่อน ผัดกะเพรา กินเมนูผัดกะเพราแล้วก็ กระเทียมค่ะ กินกระเทียมเปลืองเปลืองพี่น้อง กินกระเทียมเปลืองคักค่ะ แล้วก็กาแฟมาเด้อ ของก็มาจากตลาดค่ะ กินกาแฟยามมื้อเช้ามื้อนี้บ่ได้เข้าสวนยาง นี่ราคามูลค่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทได้ประมาณนี้ก็สิกินอยู่ประมาณ สองอาทิตย์ กินแค่สองอาทิตย์เท่านี้ค่ะ อยู่สามคน แต่ว่าลางเทื่อก็ก็เลยไปอยู่ดอก เพราะว่า ลางเทื่อมาแต่สวนมาแต่อันนี้ก็เฮ็ดแบบ กินตำบักหุ่งกินหยังแล้วก็แล้วบ่ค่อยได้เอาออกมาเฮ็ดจั่งซี้นะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ของก็มีถูกบ้างแพงบ้าง มีทั้งถูกแล้วก็มีทั้งแพงค่ะ แต่ว่าส่วนมากรู้สึกว่าเนื้อหมูจะลงแรงเลย หรืออาจสิเป็นเจ้านี้เจ้าเดียวก็บ่จัก อันนี้ก็บ่รู้คือกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ พาไป ซื้อของตลาด ตลาดสดค่ะ ตลาดสดเทศบาลอำนาจ อืม เขาได้เข้าไปซื้อของแล้วโดนไปเทื่อนึงค่ะลางเทื่อก็เดือนละเทื่อหรือเดือนละสองเทื่อ บ่ได้เข้าไปดู บัดนี้ก็สิปูสิปลากินอยู่นำไร่นำนาเนาะข้าวของแพง